โรงงานน้ำตาลเลื่อนปิดหีบ โรงงานไหนปิดเมษานี้ ข่าวด่วนของชาวไร่ สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง bao chon คนเกษตรอยู่นะครับก่อนจะรับชมคลิปนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้กับ bao chon กันด้วยนะครับหลังจากที่พี่น้องชาวไร่อ้อยตัดอ้อยส่งเข้าสู่โรงงานน้ำตาล ก็ได้ระยะเวลาก็การหีบอ้อยก็ร้อยกว่าวันแล้วนะครับ ก็ถึงช่วงท้ายของฤดูกาลผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ซึ่งในช่วงเดือนเมษายนนะครับก็จะเป็นช่วงท้ายของฤดูกาลแล้วนะครับซึ่งมีโรงงานน้ำตาลที่ประกาศปิดหีบมาแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนะครับแต่สืบเนื่องมาจาก อ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยตัดไม่ทันเนื่องจากฝนตกนะครับในหลายพื้นที่อ้อยยังคงค้างไร่อ้อยยังคงเหลือนะครับดังนั้นโรงงานน้ำตาลจึงประกาศเลื่อนปิดหีบในช่วงที่ประกาศก่อนนะครับ ครั้งนี้ก็ประกาศเลื่อนมาเป็นเดือนเมษายนนั้นมีโรงงานไหนบ้างก็มาฟังกันเลยนะครับซึ่งก็หนึ่งก็มีโรงงานน้ำตาลสีคิ้วนะครับเลื่อนวันปิดหีบอ้อย ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ขอแจ้งวันปิดหีบอ้อยครั้งที่สองนะครับจะหยุดรับรถบรรทุกอ้อย ในวันพุธที่หกเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาและจะหีบอ้อยจนกว่าจะหมดนะครับจึงประกาศให้พี่น้อง ที่สังกัดโรงงานน้ำตาลสีคิ้วรับทราบกันด้วยนะครับหยุดรับรถบรรทุกวันที่หกเมษายนนะครับ และต่อมานะครับก็เป็นโรงงานน้ำตาลเกษตรไทยอินเตอร์เนชั่นแนล ซูการ์คอร์ปอเรชั่นจำกัดนะครับซึ่งก็เปิดหีบมาตั้งแต่วันที่สิบธันวาคมนะครับบัดนี้ อ้อยของชาวไร่อ้อยคู่สัญญาโรงงานได้ลดน้อยลงนะครับดังนั้นโรงงานน้ำตาลเกษตรไทย จึง ประกาศปิดหีบประจำฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า นะครับจึงแจ้งปิดหีบ ในวันศุกร์ที่แปดเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยจะหยุดรับรถบรรทุกอ้อยตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาและจะหีบอ้อยจน ครบทุก ตันนะครับจึงประกาศให้พี่น้องเกษตรไทยรับทราบนะครับ ซึ่งต่อมานะครับก็เป็นโรงงานน้ำตาล ที่แจ้งวันปิดหีบอ้อยนะครับครั้งที่ห้านะครับ ฤดูการผลิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ของบริษัทมิตรเกษตรอุทัยธานีจำกัดนะครับตำบลไผ่เขียวนะครับที่เปิดหีบมาแล้วนะครับก็บัดนี้ก็ทางบริษัทเกษตร นะครับมิตรเกษตรอุทัยธานีจำกัดนะครับ สำรวจปริมาณอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นเหลือน้อยนะครับจึงได้ประกาศวันปิดหีบอ้อย ใน ฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า โดยจะหยุดรับอ้อยในวัน จันทร์ที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ตั้งแต่เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปนะครับจึงแจ้งให้พี่น้องมิตรเกษตรรับทราบนะครับและต่อมาก็เป็นโรงงานน้ำตาลพิมายนะครับขอแจ้งเลื่อนกำหนดการวันปิดหีบอ้อยประจำฤดูการผลิต สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ทับหกห้า ไปเป็นวันอาทิตย์ที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับจึงแจ้งให้พี่น้องชาวไร่อ้อยที่สังกัดโรงงานน้ำตาลพิมายรับทราบกันด้วยนะครับ ต่อมาก็เป็นโรงงานน้ำตาล และอ้อยตะวันออกจำกัดมหาชนนะครับที่โรงงานวัฒนานครนั้นที่ประกาศ หยุดวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับวังสมบูรณ์วันที่ ห้า เมษายนนั้นนะครับบัดนี้ทางโรงงานขอเลื่อน โรงงานน้ำตาลวัฒนานครจะหยุดรับอ้อยในวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกานะครับโรงงานน้ำตาลวังสมบูรณ์หยุดรับอ้อยวันที่ เจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา ยี่สิบสี่ นาฬิกาเป็นต้นไปและจะหีบอ้อยจนกว่าจะหมดนะครับดังนั้นจึงแจ้งให้กับพี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบนะครับ ในเรื่องการเลื่อนปิดหีบของโรงงานน้ำตาลหลายแห่งนะครับที่แจ้งมาแล้วนั้นนะครับก็เพื่อให้พี่น้องชาวไร่อ้อยได้รับทราบทั่วกันนะครับดังนั้นการหยุด รับอ้อยนะครับเลื่อนการปิดหีบของโรงงานน้ำตาลแต่ละแห่งนะครับสืบเนื่องมาจากพี่น้องชาวไร่อ้อยก็ตัดอ้อยไม่ทันนะครับเนื่องจากฝนตกในปีนี้นะครับฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องนะครับจึงทำให้อ้อยนั้น ค้างไร่นะครับยังเหลือ เยอะนะครับ โรงงานน้ำตาลจึงเลื่อนหลังจากที่ประกาศหยุดรับอ้อยปิดหีบอ้อยไปแล้วในช่วงเดือนมีนาคมนะครับในช่วงเดือนเมษายนจึงขอประกาศเลื่อนไปนะครับเพราะว่าอ้อยของพี่น้องชาวไร่อ้อยนั้นยังเหลือนะครับและสุดท้ายนี้ก็มีข่าวดีนะครับเงินตามประกาศในราชกิจจานุเบกษาแล้วนะครับเดี๋ยวจะลงในคลิปหน้าให้รับชมนะครับ